พญาพิชัยดาบหักถูกจดจำในฐานะขุนศึกผู้จงรักภักดีของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเป็นขุนนางในสมัยอยุธยาตอนปลายและธนบุรีปรากฏในชื่อพระราชพงศาวดารเนื่องจากเป็นทหารเอกคู่พระทัยของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีและเป็นผู้มีส่วนกอบกู้เอกราชของชาติไทยหลังการสูญเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองมีชื่อเสียงอย่างยิ่งจากความกตัญญูและความกล้าหาญ พญาพิชัยดาบหักเดิมชื่อจ้อยเกิดที่ห้วยคาหลังเมืองพิชัยไปทางทิศตะวันออกประมาณ100เส้นเศษปัจจุบันบริเวณดังกล่าวเป็นจังหวัดอุตรดิตถ์ บิดาและมารดามีอาชีพทำนาโดยมีบุตรด้วยกัน4คนแต่เป็นไข้ทรพิษตายในคราวเดียวกันถึง3รายจึงเหลือจ้อยเพียงคนเดียวเมื่อจ้อยอายุได้8ขวบบิดาได้นำไปฝากไว้กับท่านพระครูวัดมหาธาตุในเมืองพิชัยเพื่อให้เรียนหนังสือจนจ้อยอายุย่างเข้า14ปีก็สามารถอ่านออกเขียนได้เป็นอย่างดีในขณะที่อยู่วัดมหาธาตุนั้นจ้อยชอบดูการชกมวยมากและเมื่อมีเรื่องชกต่อยกับเด็กวัดด้วยกันจ้อยก็สามารถเอาชนะได้ทุกคนต่อมาเจ้าเมืองพิชัย ได้นำบุตรชายชื่อเจิดกับเด็กรับใช้อีก3คนมาฝากเรียนหนังสือกับท่านพระครูอยู่มาวันหนึ่งเจิดและลูกน้องได้เกิดทะเลาะวิวาทกันชกต่อยกับจ้อยจ้อยเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากเจิดเป็นบุตรชายของเจ้าเมืองจึงได้หนีไปโดยตั้งใจว่าจะไปบ้านท่าเสาเพื่อที่จะไปฝึกหัดชกมวยที่นั่นด้วย แต่ระหว่างทางที่เดินทางไปถึงวัดบ้านแก่งได้เห็นครูเที่ยงกำลังสอนมวยอยู่จึงสมัครเข้าเป็นศิษย์ และเพื่อไม่ให้คนจำได้จึงเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าทองดี เนื่องจากทองดีไม่เคี้ยวหมากเหมือนคนทั่วไปในสมัยนั้นจึงเรียกว่านายทองดีฟันขาวนายทองดีฝึกมวยอยู่กับครูเที่ยงด้วยความตั้งใจจนมีฝีมือเลิศกว่าลูกศิษย์คนอื่นและได้ปรนนิบัติรับใช้ครูเป็นอย่างดีสม่ำเสมอ กระทั่งอยู่ต่อมาศิษย์รุ่นเก่าของครูเที่ยง4คนเกิดอิจฉาที่นายทองดีเป็นศิษย์รักของครูจนเกิดเรื่องชกต่อยกัน นายทองดีเห็นว่าอยู่ต่อไปก็ไม่มีความสุขจึงขอลาครูเที่ยงเดินทางติดตามพระภิกษุรูปหนึ่งซึ่งจะไปนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์โดยนายทองดีได้ไปพักที่วัดบางเตาหม้อ ไม่นานก็ลาพระภิกษุรูปนั้นไปหาครูมวยที่ท่าเสาชื่อครูเมฆเพื่อขอเป็นศิษย์ฝึกหัดวิชามวยตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก ในระหว่างนั้นขณะที่นายทองดีอายุได้18ปีได้แสดงความสามารถโดยการติดตามผู้ร้ายที่เข้ามาลักขโมยควายของครูเมฆจนได้ควายกลับคืนมาและได้ฆ่าคนร้ายตาย1คนจับคนร้ายได้อีก1คน นายทองดีจึงได้รับการชมเชยและได้รับบำเหน็จรางวัลจากกรมการตำบลบางโพท่าอิฐสำหรับความสามารถและคุณงามความดีในครั้งนั้นถึง5ตำลึง นายทองดีได้มีโอกาสแสดงฝีมืออีกครั้งหนึ่งโดยการชกมวยในงานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์โดยชกชนะนายถึกซึ่งเป็นศิษย์มวยของครูนินและยังได้ชกชนะครูนินอีกด้วยในคราวเดียวกันทำให้ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีนักมวยคนใดในแขวงเมืองพิชัยเมืองทุ่งยั้งเมืองลับแลและเมืองฝางกล้ามาขันสู้ในเชิงมวยกับนายทองดีอีกเลย ต่อมาอีก3 เดือนพระสงฆ์จากเมืองสวรรคโลกได้ชักชวนนายทองดีเดินทางไปเมืองสวรรคโลกด้วยและได้ฝากนายทองดีไว้กับครูฟันดาบผู้ฝึกการฟันดาบให้กับบุตรเจ้าเมืองสวรรคโลกนายทองดีได้ฝึกหัดการต่อสู้ด้วยดาบอยู่ประมาณ3 เดือนได้ซ้อมฟันดาบกับบุตรชายเจ้าเมืองสวรรคโลกอย่างคล่องแคล่วจนจบหลักสูตรจึงได้ลาครูฟันดาบเดินทางไปยังเมืองสุโขทัย และได้ไปขอสมัครเป็นศิษย์ครูจีนแต้จิ๋วคนหนึ่งเพื่อฝึกมวยจีนซึ่งนายทองดีได้ฝึกฝนอยู่จนสำเร็จเช่นกัน และที่สำนักมวยจีนเช่นนี้เองเด็กชายบุญเกิดได้สมัครเป็นศิษย์ของนายทองดีซึ่งบุญเกิดได้เป็นผู้ติดสอยห้อยตามนายทองดีในเวลาต่อมา ขณะที่นายทองดีและบุญเกิดอาศัยอยู่ที่วัดธานีได้ประมาณ6 เดือนก็มีชาวจีนคนหนึ่งซึ่งมาจากเมืองตากได้เห็นฝีมือของนายทองดีจึงชวนไปเมืองตากด้วยกันโดยเล่าว่าพญาตากเจ้าเมืองมีความสนใจและชอบคนที่มีฝีมือ ซึ่งในความจริงแล้วการที่ชวนนายทองดีเดินทางไปด้วยนั้นคงต้องการมีเพื่อนเดินทางเพื่อช่วยระวังภัยให้เพราะเป็นที่รู้กันดีว่าระหว่างทางกลางป่าที่จะไปเมืองตากนั้นมีเสือดุร้ายที่ผู้คนต่างหวาดกลัวกันมาก อย่างไรก็ตามนายทองดีก็ตกลงไปเมืองตากกับชาวจีนคนนั้นโดยมีบุญเกิดติดตามไปด้วย ระหว่างทางกลางป่าในตอนกลางคืนเสือได้เข้ามาคาบบุญเกิดไปนายทองดีได้ติดตามเข้าช่วยโดยได้ต่อสู้กับเสือจนเสือบาดเจ็บหนีไปแต่บุญเกิดเองก็ถูกคมเขี้ยวของเสือกัดบาดเจ็บหลายแห่งอาการสาหัสต้องพาไปรักษาตัวที่วัดใหญ่เมืองตากอยู่นานถึง2 เดือน อาการจึงทุเลาขึ้น วันหนึ่งพญาตากมาถือน้ำพิพัฒน์สัตยาที่วัดใหญ่ซึ่งมีการชกมวยฉลองด้วย นายทองดีได้ชกกับครูมวยชื่อห้าวและสามารถเอาชนะได้ เจ้าพญาตากอยากดูฝีมือนายทองดีอีกจึงได้จัดให้ชกกับครูมวยชื่อหมึกซึ่งนายทองดีก็สามารถชกเอาชนะได้อีกทำให้เจ้าพญาตากชอบใจในฝีมือของนายทองดีมากโดยได้มอบรางวัลให้5 ตำลึงและรับตัวเข้าทำงานด้วย พอนายทองดีอายุ 21 ปีเจ้าพญาตากได้จัดการอุปสมบทให้บวชอยู่1 พรรษาก็สึกออกมาอยู่กับเจ้าพญาตากต่อไปโดยเจ้าพญาตากได้แต่งตั้งให้เป็นหลวงพิชัยอาสาและยังได้ยกนางสาวลำยงซึ่งเป็นสาวใช้ของภริยาของพระเจ้าตากให้เป็นภริยาหลวงของพิชัยอาสาด้วย ในครั้งนั้นเมื่อพระเจ้าตากจะไปไหนมาไหนก็มักจะให้หลวงพิชัยอาสาติดตามไปด้วยทุกครั้ง ต่อมาเจ้าพญาตากได้รับท้องตรากระแสพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพญาตากไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณกรุงศรีอยุธยา โดยเจ้าพญาตากได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นพญาวชิระปราการครองเมืองกำแพงเพชรหลวงพิชัยอาสาก็ตามเจ้าพญาตากไปด้วย แต่พอดีกับพม่าได้กองใหญ่มาล้อมกรุงศรีอยุธยาพญาวชิระปราการและหลวงพิชัยอาสาก็อาสาเข้าช่วยรบกับพม่า